โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะจะพามาดูวิธีการนะปรับเพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำของชักโครกนะโอเค ทุกวันนี้นะฮะชักโครกรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามที่อยู่ในบ้านเรานะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาอะไหล่ชุดทางน้ำเข้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวกระบอกลักษณะแบบนี้หมดแล้วนะก็คือดีไซน์ หน้าตาไม่เหมือนกันแต่หลักการทำงานแล้วก็หลักการ service คล้ายๆกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำนะโอเค ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนที่เอาน้ำเข้ามาในแทงนะก็คือตัวนี้เป็นกระบอกชุดทางน้ำเข้านะซึ่งมันจะมีตัวสลักล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยสลักล็อกนะวิธีการเราก็คือหาไขควงยาวๆแบบนี้มาปลดสลักตัวนี้นะฮะ ปลดสลักดันดันมันออกไปเพื่อที่จะปลดนะพอปลดได้เสร็จให้เรายกตัวกระบอกตัวนี้ขึ้นนะฮะคือมันจะดังแก๊กแก๊กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่เราดันขึ้นมาแบบนี้เสร็จไอ้แกนตัวเนี้ยมันก็จะยกตามนะพอเราได้ระดับที่เราต้องการเสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกนะเพื่อไม่ให้ลูกลอยมันมัน เคลื่อนไหวได้นะคราวนี้พอเรายกเสร็จไอ้แกนตัวเนี้ยมันก็จะยกสูงขึ้นตามมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ไหลเข้าแท้งพอเรายกกระบอกเสร็จแกนยกตามอันนี้เราก็ต้องหาไขควงแฉกมาคลายคลายตัวนี้ให้มันหย่อนลงเพื่อให้น้ำมันเข้าแท้งนะ คลายคลายให้มันหย่อน คลายเนี่ยเห็นไหมน้ำก็จะเข้าแท้งคลายให้มันฟรีตัวได้นะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการปรับเพิ่มระดับน้ำแล้วก็มาเช็คระดับน้ำตรงนี้เห็นไหมน้ำก็จะเยอะขึ้นนะโอเคสาเหตุที่เราต้องปรับเพิ่มระดับน้ำเพราะว่าค่าโรงงานที่เขาตั้งมาเนี่ย อ่ามันค่อนข้างที่จะเป็นประหยัดน้ำด้วยเวลาการใช้งานจริงเนี่ยมันฝัดไม่เกลี้ยงนะเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำลักษณะแบบนี้ได้ด้วยตนเองง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะโอเคหลังจากที่เรารู้นะฮะวิธีการปรับเพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะโอเคคลิปนี้นะฮะจะพามาดูวิธีการนะ ปรับตัวหน่วงเวลานะของ ชุดกระบอกทามน้ำออกหรือว่าชุดกระบอกที่ทำหน้าที่ในการเอาน้ำเนี่ยมาล้างในโถนะเพราะว่าค่าโรงงานที่เขาตั้งมาเนี่ยเขาตั้งไว้เป็นแบบประหยัดน้ำนะกดปุ๊บหนึ่ง สอง สามมันจะตัดนะพอมันตัดเร็วเนี่ยปัญหาที่เราเจอคือมันจะฝัดไม่เกลี้ยงเพราะว่ามันปล่อยน้ำในแท้งเนี่ยลงมาล้างโถน้อยเกินไปนะคราวนี้จะพามาดูวิธีการปรับนะซึ่งการปรับแบบนี้จะต้องเป็นชักโครกที่อะไร ชุดทางออกเป็นกระบอกแบบนี้เท่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นแบบสามลิตรกับ สี่จุดห้า หรือว่าแบบระบบเดียวก็สามารถปรับได้นะให้เราสังเกตนะถอดเบ้าออกมาแบบนี้มันจะมีตัวขีดขีดสีแดงแบบนี้นะไอตัวเนี้ยคือตัวปรับหน่วงเวลาของน้ำน้อยนะฮะก็คือเป็นแบบถ่ายเบาปรับตรงนี้ถ้ามันขึ้นสูงไปเนี่ยเขาปรับไว้ให้มันปิดเร็วถ้าเราอยากให้มันปิดช้าเรากดตัวนี้ลง แบบนี้นะฮะ อันเนี้ยเป็นของน้ำน้อยส่วนน้ำมากจะเป็นตัวใหญ่ แบบนี้นะฮะถ้าเราต้องการให้มันปิดเร็วให้เราบีบแล้วก็กดมันลงลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือสรุปคือต้องการปิดเร็วกดลงให้สุด เอ้ยต้องการปิดช้ากดลงให้สุดทั้งสองอันต้องการปิดเร็วกดขึ้นมาให้สุดนะฮะที่เขาตั้งมาอย่างนั้นคือตั้งไว้กลางๆแล้วก็เลยปรับให้มันลงต่ำสุดเพื่อที่ให้มันปิดช้าลงเพื่อจะได้ฝัดเกลี้ยงขึ้นนะครับ โอเค